หลังจากที่พี่ปุ๊ติดตั้งมอเตอร์ไว้ที่หัว ว่าวนกแล้วนะครับ ก็ไปดูใน YouTube หรือปรึกษาพี่ๆในกลุ่มหลายๆคนนะครับ ก็แบบนี้ ก็ไม่นิยมกันนะครับ มันจะบังคับยากเขาจะติดเป็นแกนเวกเตอร์นะครับ คือสามารถให้มอเตอร์ขยับซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับ เพื่อเป็นการ control ทิศทางของว่าวนะครับ แล้วแผ่นหางแบบนี้เขาจะไม่ได้ทำเดี๋ยววันนี้พี่ปุ๊จะมาปรับปรุงตรงนี้นะครับ วางชุดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลมนิ่งๆก่อนนะครับ หน้านี้ลมเยอะลมแรง มอเตอร์จะวางเชิดนะครับ แต่ไม่ได้ทำเป็นเวกเตอร์นะครับ เดี๋ยวใช้ชุดหาง mix เอานะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ขึ้นลง โอเค น่าจะขึ้นเดี๋ยวรอ first flight นะครับ เดี๋ยวอากาศดีๆ เดี๋ยวเราไป first flight กันนะครับ วันนี้ลมแรงนะครับช่วงนี้ โอเคครับ